FC ครับผม พามาดูรอยพระอรหันต์ที่วัดป่าครับผม เดี๋ยวมาดูครับผม เดี๋ยวมาดูวัดป่าแถวบ้านนะครับผม อยู่ใกล้ก็ไม่ได้เคยมาดูครับผม เดี๋ยวให้ดู ค่อยๆ เดิน นี่ครับรอยพระอรหันต์ จะเป็นน้ำตกนิดหน่อยครับผม น้ำยังไหลอยู่
น้ำบ่ไหลลง
อันนี้เพิ่นกันไว้บ่ครับ
เพิ่นกันบ่ให้ลูกหลานข้ามอะนะ ปู่สาลี
โอ้ ดินถมหมดแล้ว
เพิ่นฉลาดเด้ ปู่สาลีเพิ่นรู้จัก
เพิ่นกันวันย่านเพิ่นเหยียบ
บ่ให้ญาติโยมความ
ย่านชาวบ้านเนาะ
พ่อก็ไม่ลงมา
โอ้ เป็นสองฮอยเลยตัวนี้ เป็นฮอยเท้าแม่นบ่
นี่รู้ว่าสิกดให้เบิ่ง
อ๋อ เพิ่น
เฮ็ดน้ำมนต์น้ำหนองหอยเพิ่น
ปู่เอาให้ดูครับผม
พ่อกดของ
ควัดให้ดู
ขออนุญาตเด้อว่าให้เป็นองค์เลย องค์เลยเห็นบ่ นั่นองค์แม่น
เป็นฮอยเท้าเนาะ
หอยองค์
โอ้
องค์นิ้วนะ
องค์ภาษาอีสานก็คือรูปเท้านะครับผม
เออ นี่แหละหอยองค์
รอยพระพุทธบาท เป็นรอยเท้าครับผมเนี่ย เป็น โอ้ เหมือนเลย เหมือน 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 นี่
ที่มักออกแสงตัวเดียวนี่
โอ้
เดี๋ยวสมัยลุง โอ้ย
ว่าเพิ่นไปสถิตที่อื่นแล้วบ่ หรือไปเกิดไปหยังเบิดแล้ว ระวัง ระวังลูก
ของละเอียด สิ่งที่ไปเกิด คือจิตละ คือจิตเพิ่นไปเกิด
แม่นอยู่
อันนี้ของละเอียดเพิ่นประทับรอยไว้ให้ลูกหลานเบิ่ง
เหมือน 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 เหมือน
ผู้นับถือผู้ศรัทธาเขาก็มากราบมาไหว้มาขอพร
เป็นรอยเท้าอะลูก รอยเท้า
อันองค์น้องนี่ลูก องค์น้อง
ข้างหน้า ข้างหน้าเนาะ
องค์หน้า องค์นิ้ว
บ่มีอัน ไม่มีรูปนิ้ว
ตามเสี้ยนนะ นี่ละหอยนึงมัน
ปู่ เดี๋ยวปู่ขุดให้ดูครับผมเนี่ย
เนี่ยพ่อเอานี่พ่อกินระบบเกี่ยวมาภูลังกา
ครับ
คนนั้นทำนาคาทำมันคน
อ๋อ
มาภูลังกาแล้วก็ลงมาคำชะโนด มาลงมาบึงโขงหลง มาหาปู่อือลือ บัดมาเนี่ยปู่ดำนี่ ปู่ดำนี่อยู่
ปู่ดำ ครับ ตำนานเนาะครับเนาะ
พี่น้องเพิ่นหั่นละ พี่น้องเพิ่น เพิ่น
อันที่เห็นนี่รอยไม้กระเท้าบ่ครับเนี่ย
เออ รอยกระเท้าอ่ะ
แต่หันหน้าไปทางคำชะโนด อ๋อ นี่รอยไม้คันเท้าครับผม
มันก็เข้าเลย
แต่มีแค่สองรูปเนี่ยบ่ครับ
โอ้ย ลาเห็นแล้วเนาะ
สองรอย นี่ไงครับ นี่ไง
คนบุญตัวมาเห็นบ่ฮู้จัก
รอย
อันคำบ่ชี้แจงก็เป็นฮอยธรรมดาแหละ
เนาะ อันนี้เป็นรูปเท้าครับผม นี่รูปเท้าพระอรหันต์ครับผม รูปเท้าพระอรหันต์
รอยพระพุทธบาท
รอยพระพุทธบาท
คนใช้ฟังลูก รอยพระบาทนั่นกึ่งเมตรมีนิ้ว ใหญ่ๆเมตรหนึ่งพุ่นละ
จ้า
อันนี้ฮอยกึ่งศอก มีองค์ฮอยพระอรหันต์ลูก
อ๋อ รอยพระอรหันต์
พระอรหันต์พุทธบาทก็คือนั่นละ แต่ว่า
ครับ
เป็นพระบาทฮอยใหญ่คือเป็นเม็ดนะ
แต่ว่าพระอรหันต์เพิ่นว่ามีนิ้วเนาะ โอ้ย พระพุทธบาทเนาะ
คนกรุงเทพฯ มาเขาเจ้า เขาเจ้ามาบูชาเนี่ย เขาเจ้ามาเอาน้ำไปที่น้ำมนต์ สมัยสร้างสงฆ์
มีน้ำไหลด้วยนะครับเด้อ น้ำใส
สมัยสร้างสงฆ์เรียกเขาเจ้ามา เขาเจ้านับถือพวกสงฆ์พวกแม่ขาวกรุงเทพฯ นะ
ครับผม
น้ำตื้นนี่นะ
นะครับเด้อ FC ครับผม ขอพรได้ครับผม ปู่บอกว่ารอยพระอรหันต์ ถ้าเป็นรอยพระพุทธบาทจะมีนิ้วครับผม อันนี้เป็นทรงไอ้นี่เลย อันนี้ด้านหลังเนี่ย ด้านหลังนะ ด้านหน้าครับผมเนาะ ถ่ายให้ดูอย่างนี้ครับผม มีแค่สองเท้าครับผม
น่อง หอยน่องอันนี้
นี่ครับผม
อันนี้หอย
โอ้
หอยน่อง
เหมือนครับผม
ยืนจากใกล้
นี่เหมือนปู่ยืนให้ดูครับผม แล้วก็
ยืนนี่เพิ่นซ้ำกระเท้านี่นะ เพิ่นประทับหอยให้นะ
ครับผม อ๋อ เหมือน
เหยียบแต่ก็เป็นหอย เหยียบหินก็เป็นหอยนะลูก
เปิดเท้าออกสองข้าง แล้วแกก็เอาไม้กระเท้าค้ำไว้
เพิ่นอยากประทับให้ลูกให้หลาน
อ๋อ
และบัดนี้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นก็คือสร้างเป็นสงฆ์เป็นวัดได้
ครับ
เพราะเกิดจากบารมีเพิ่นแน่ เป็นยังเพิ่นยังมาสร้างอยู่นี่
ครับ
เพราะเพิ่นบันดาล
บ่แม่นว่าอยู่ซื่อๆ สิมาตั้งเนาะ
เออ เพิ่นบันดาล เพิ่นบันดาลให้ขึ้นเกิดขึ้น
ครับ
แต่กี้พ่อก็เห็นแต่แสง
เป็นออกแสงมาเลย
เป็นแสงพุ่งเห็นออกไปไม่เห็นเพราะ
อ๋อ
เอ๊ะ แสงอย่างน้อมันสิเจริญบ่ต่อไปนะ
อันนี้คือที่ของพ่อเลยเนาะ
เออ
พ่อลานนะครับเด้อ พ่อลานอยู่บ้านผมนี่แหละ
เออ เป็นของพ่อ
เป็นผู้เฒ่า
บัดนี้ เพิ่นประทับแสงอันนี้เพิ่นสิปรากฏมันสิหุ่งบ่ต่อไป แล้วอยู่มาบ่โดน มันก็มีไฟฟ้าเข้ามาตามร่องที่พ่อฝัน
ครับ
มันสิหุ่งตามแนวตามแนวไว้
อ๋อ เป็นแสงสว่างมาเลย
พ่อฝันสมัยเจาะดงอะนะ
ครับ แต่ก่อนเป็นดง
แต่ฮอยนี่พ่อบ่ฮู้ ทีแรกมาเห็น บัดนี้ฤาษีนารอด นี่ได้ชื่อบ่ฤาษีนารอด
บ่ได้อันมา
ฤาษีนารอดเพิ่นอยู่ถ้ำบางนาวภูค้อ เพิ่นนำมาเยี่ยมปู่สิงห์
ครับ
บัดนี้เพิ่นมา เพิ่นฮู้จักกับยาย กับแม่ปิ้น กับตาเนี่ยเพิ่นฮู้จัก
ครับ
เพิ่นว่าแล้วพ่อนวด อยู่ที่บ่อนมึงอยู่น่ะมีฮอยพระอรหันต์อยู่บักอันนี้แหละ ฮอยพระอรหันต์อยู่ไส เห็นแต่ฮอยหินเนี่ย มา ให้พากู กูสิไป
อ๋อ
เพิ่นมา เพิ่นมาปฏิบัติธรรมอยู่บนสูงเนี่ย
ครับ
ที่มึงแม่ปี แม่เลาะ แม่แก้ว
ครับ
ยายมาปฏิบัติธรรม
นี่นะครับเด้อ เป็นเหมือนเปิดข้างครับผม ยืนแล้วก็เปิดเท้าออกทั้งสองข้าง
ฮอยไปพุ้น
แต่ต่อไปจะบ่มีทางเดินแม่นบ่ครับ
ฮอยน้อง
มีฮอยอีกบ่
ฮะ
บ่มีแม่นบ่ครับ
มีฮอยเดียวนี่ ประทับไว้
นี่ครับผม
ประทับไว้ลูกหลานเบิ่ง
อันนี้ก็รอยไม้กั้นเท้า
รอยไม้กั้นเท้า
นี่ครับผม เปิดเท้าออกสองข้างแล้วก็ยืนหันหน้าไปฝั่งนี้ครับผม
วันนี้คนโบราณ
ครับ
ก็จะยืนจังก้า ก็ถือจะได้ยืนจังก้าอย่างนี้นะ
เหมือนที่ปู่บอกครับผม สูง 9 เมตร แล้วก็ยืนเปิดเท้าออกทั้งสองข้าง เหมือนคนแก่เนาะครับเนาะ
เออ ชื่อเพิ่นปู่ดำ
ปู่ดำ
ฮอยปู่ดำ
อ๋อ นี่แม่นบ่ครับ
เออ ก็เป็นน้องชายของปู่อือ ปู่อัน
อ๋อ
ปู่ศรีโคเป็นผู้ใหญ่กว่าหมู่
แต่คนบ่ได้ศึกษาจะบ่รู้เด้อครับเนาะ
เออ
โอ้ ปู่ดำ
อันนี้พ่อก็เว้านำปู่ฤาษี
ปู่เพิ่นมาพ่อให้ฟัง แต่ว่าแม่นเด้อผมว่าเนาะ นี่ครับผมจะเอาท้อแบบวางไว้ไม่ให้ชาวบ้านไปเหยียบนะครับเด้อ
คันแม่นลูกหลานนับถือมายามฝนมา สะอาด กรวดให้มันสะอาด เอาน้ำน่ะใส่ขวด ขวดแล้วไปเอาที่น้ำมนต์
โอ้
น้ำรอยพระอรหันต์
เป็น เฮาสามารถเอาไปใช้เป็นน้ำมนต์ได้เนาะครับเนาะ
น้ำมนต์ใส่
นี่ครับผมจะมีร่องน้ำอยู่
ก็ผู้จักได้อันนี้ เว้าไปผู้อื่นฟัง เขาเจ้าก็สิลบหลู่ มันเกิดเป็นกรรมทันทีแล้ว พ่อบ่เว้าไป
แม่นๆๆ ถ้าคนบ่เชื่อเนาะ
เว้าไปแต่สู่ตัวฟัง
นั่นว่าครับ ผมบ่เคยเห็น อยากมาเบิ่ง
ปิ่น แม่โละ แม่แก้ว แม่ขาวแก้ว ผู้เราตายนะ
ครับ
กับยายพ่อมาปฏิบัติธรรมอยู่ จัดงานปฏิบัติธรรมมีเลยจับอยู่นี่ อยู่บนศาลาธรรม ตะกี้บ่ทันเป็นสงฆ์ เป็นป่า
ครับผม เพราะว่าบ่ได้มีผู้ใดมาบูรณะนะครับเนาะ ช่วงปู่เพิ่นบ่อยู่ก็จำพรรษากันนี่ครับผม
มีสงฆ์ผู้หนึ่งเขาชื่อตอย
ครับ
ชื่อตอย คน กทม. เนี่ย
ครับ
ตอนถวาย
ครับผม
มาแล้ว มาฮอดนี่มาสั่นกระทบอยู่นี่
สั่นเลย
เอามือตบคำเสียคำเนี้ยทบทบ คำเสียเนาะ แล้วนี่นี่
โอ้ ข้างใต้นี่เป็นถ้ำเด้อครับเด้อ ทั้งสวนก็มีหินอยู่แค่นี้ครับผมนี่ มีให้ FC ให้ดูครับผม ผู้เฒ่าบอกเอาไม้ไผ่เป็นลำสอดเข้าไป ยังไม่สุดครับผม
เห็นมันก็ตักออกแล้วลูก
ล้างเท้า
ตักออกล้าง
เนี่ยผม ล้างเท้าพระอรหันต์ ระวังตกนะลูก
ขอโชคขอลาภ
ขอโชคขอลาภครับผม ขอพร
ถูกรางวัลใหญ่ๆ
เนี่ย เหมือนแล้วครับผม
บูรณะเด้อปู่เอ้ย
เขาบ่มีลูกบ่มีไผแล้ว
จ้ะ
ปฏิบัติเพิ่น ปฏิบัติฮอยเพิ่นเนาะ
ตักล้างออกทั้งข้างแล้วอะ
ตักออกแล้วน้ำของเราลูก
ต่อเลย
เออ
เนี่ยผม สองข้างเลยนะ
น้องจ้าอย่าเดินออก
เดินเปิด เหมือนเปิดเท้าครับผม แล้วก็ไม้กั้นเท้าสักข้างหน้า
ความหมายจะว่าอย่างไร แม่เฮ็ดหยังครับ
อันนี้คือล้างเท้าพระอรหันต์ลูก ชีวิตหนึ่งมีครั้งหนึ่ง เชื่อไม่เชื่อเราก็ต้องเชื่อครับผม เพราะเราศรัทธาสิ่งนี้ครับผม
อยู่ในคนศรัทธา
ใช้โปรดวิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะ แล้วแต่ FC ครับผม
บอก FC หน่อยที่ไหน
อันนี้อยู่บึงกาฬนะผมนะ นี่แหละ สวนปู่ที่บริจาคให้แก่วัดครับผม ปู่ลานนะครับผม
เดี๋ยวพ่อจะเล่าให้ฟัง เขาเจ้าไปท้วงว่าแม่ญิงไป
แม่ญิงสิ
เป็นนาคเลย เขาเจ้าท้วงเลย ว่างั้น ท้วงเอาตามนิดหน่อยนะ เขาเจ้าซ่าอยู่ตรงนี้
ดีค่ะ
โอ้ สวยเลย
นี่อาจารย์ตาลีผู้พัฒนาเพิ่นไปลงทุนซื้อท่อมากวดไว้ บ่ให้ลูกหลานเหยียบเพิ่นว่า
ครับ
ย่านลูกหลาน ย่านคนบ่เห็นนะพ่อเนาะ
เออ ย่านคนเหยียบ บ่อยากให้เหยียบนะ
คือดูจากภาพจริงเหมือนมากครับผม
น่อง น่อง
ครับ เป็นน่องครับผม
อันองค์นิ้วอะนะ เบิ่งเอา คือบ่รู้เขา
โอ้ คือ
ผู้ใดมาเสี่ยงไว้ลูก เพิ่นประทับ เพิ่นประทับให้ลูกหลานผู้นับถือเบิ่ง
เขาใหญ่มากเลย
เหมือนครับผม เหมือน ถ่าย FC ดูขอพรได้ครับผม ขอโชคขอลาภ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ ทุกท่านครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ลาเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ FC ทุกท่าน